โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ใน WarZ Server Infestation The NewZ นะครับ หรือ WarZ Server แท้ NewZ นั่นเองนะครับ ทุกคนก็เป็นเซิร์ฟใน Steam นะครับ เผื่อคนไม่รู้นะครับ วันนี้ก็กลับมาในโหมด Survival นะครับ หลังจากหายไปนานก็คนดูจะงงนะเผื่อคนไม่รู้ว่าเฮ้ย Survival คืออะไรจริงๆคือผมเคยทำไปหลาย อี พี แล้วนะครับ แต่ห่างไปพักนึงเพราะว่าไปทำคลิปล่าสุดมาก็ไปเล่นกับไอเกอร์มา พี วี พี บ้าง หรือแบบว่าไปแบบเออ เปิดกล่องเปิดกล่อง แต่โหมด Survival นะครับ มันก็คือโหมดเหมือนโหมดทั่วไปอะครับ แต่แค่ว่าของมันจะหายากกว่าปกตินะครับ ใช้ชีวิตยากกว่าปกตินะครับ ไม่เหมือนโหมดทั่วไป คือมันจะหายากกว่ามากๆนะครับ คือ เจอบอสที่ทุกวันนี้แทบจะต้องหนีเพราะว่ากระสุนไม่พอนะครับ ทุกคนตอนที่มาแรกๆ ตอนนี้กระสุนก็ถือว่ามีพอระดับหนึ่งนะครับ พอจะสู้บอสได้แล้ว แต่ก็ยังไม่เยอะมากอยู่ดีนะครับ ได้แค่ตัวสองตัวเต็มที่ เหลือจะไม่ถึงสองตัวด้วยซ้ำนะครับ ยังไงก็วันนี้กลับมาอีกครั้งนึงนะครับ ได้ไหมครับว่าของผมเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยคือ <laughs> เห็นไหมยังติดพิษอยู่นะครับ ยังหายาแก้พิษไม่ได้เลยนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้มาใหม่ละคือแบบว่า หายาแก้ติดพิษ อันนี้ดูดิ เล่นครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นช่วงวาเลนไทน์มันทุกคนเห็นไหมอีเวนต์เมื่อกี้ของวาเลนไทน์ <laughs> ของวาเลนไทน์ยังอยู่เลย หมดไปแล้วด้วยเมื่อกี้นะครับป่ะ คลิปนี้คือยังไงต้องหาเข็มฉีดยาให้เจอนะครับ ถ้าหาไม่เจอนี่คือติดพิษตาย รู้กันเลยว่าเราจะรอดหรือจะตายนะครับ เพราะถ้าตายในคลิปนี้ก็ดีผมจะได้แบบว่าทำการเกิดใหม่นะครับมาเก็บของ นี่ผมอุตส่าห์เลือกเซิร์ฟที่มีคนเมื่อกี้ตอนแรกมันมีสองคนเว้ย ตอนเข้ามาเปิดคลิปเมื่อกี้เหลือคนเดียว แล้วก็ออกไปแล้ว ตอนนี้ไม่เหลือสักคนนะฮะ โอ้โห อยากจะมานัว สงสัยคนมาเซิร์ฟนี้นี่คือคงจะแบบว่าไม่อยากเกลียดคนป่ะ แบบว่า มันมันแบบเถื่อนเกินไป เพราะอย่างที่บอกว่าโหมดเนี้ยมันมีช่วงที่คนกลับมาเล่นและเล่นโหมดนี้กันเยอะมากเลย ผมงงเหมือนกันว่าโหมดธรรมดาทำไมไม่เล่นกันวะ มาเล่นโหมด Survival ทำไมลำบาก เออ นะครับ แม่งของก็หายาก ดูดิ โดนผีกัดจะหาเข็มไม่ได้ทุกคนนะครับ แล้วถ้ามาอยู่เซิร์ฟพรีเมียมมันก็ซื้อซื้อเข็มไม่ได้ไง เข้าใจ feel ใช่ไหม เว้ยตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนกันจะเช้าปะไม่ได้จะไม่ได้จะมืดใช่ปะ โอ้ดิกงกล่องนี่คือหายากกับปกติ เยอะทุกอย่างทุกอย่างคือหายากมากนะครับ หลักๆคือผมอยากได้เข็มตอนนี้นะครับเข็ม ไปทุกคนเดี๋ยวก็ไปยิงบอสกัน เพราะว่าถ้าอันนี้แก๊สไม่ใช่แก๊สดิพิษเนี่ยเริ่มเริ่มเยอะแล้วนะครับทุกคนถ้าเยอะกว่านี้ถึงขั้นตายได้นะครับที่สำคัญคือ skill ผมก็ยังไม่เต็มด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าใครดูตั้งแต่ อี พี แรกที่ลุย Survival เนี่ยคือเริ่มมาตั้งแต่ศูนย์เลยนะตอนนี้คือก็ถือว่า skill ก็มีระดับหนึ่งนะฮะพวกกินอาหารแล้วก็ปั๊มยาได้เยอะขึ้นนิดนึงละแต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับ แม่งเอ้ยติดพิษรู้สึกว่าจำไม่ผิดที่ผมติดพิษมาจากบอสปะวะถ้าจำไม่ผิดนะ แม่งจนตัวเองก็ลืมกันว่าติดพิษมาจากอะไรนะครับ แต่ยามีเยอะไปขนาดนั้นทุกคนถ้าผีมันมาก็ตายครับทุกคน หรือไม่ถ้ามีรถมีมีรถปะวะถ้ามีรถเดี๋ยวผมก็จะทำการ เขาเรียกว่ายังไงอะสามารถแบบขับกลับไป safe zone นะแล้วก็ กลับไป safe zone ปุ๊บเนี่ยเราก็ไปซื้อยาได้ทุกคนหวานเนี้ยบอะ โอเคได้ปืนมา อย่างมีค่าหมดครับกระสุนกระสุนเนี่ยเพราะว่า <laughs> ลองกันมาดูคลิป อี พี แรกแม่งเจอบอสสู้ไม่ได้เลยแล้วกระสุนมันไม่มีเลยเว้ยตอนนี้คือของในตัวก็ถือว่าเยอะระดับหนึ่งแล้วนะครับแบบว่ายิงบอสได้อย่างที่บอกนะครับตัวน่าจะตัวสองตัวได้ คือตัวหนึ่งก็ได้แน่นอนแต่สองตัวหรือเปล่าไม่มั่นใจ เดี๋ยวรีบไปแถวอ่า ไปตรงรถนะเพราะว่าตรงรถมันจะมียา drop นะครับ แต่เข็มมันไม่ค่อย drop เข็มส่วนมากมัน drop จากผีนะครับแต่มัน drop ยากอย่างที่บอกว่าโหมด Survival เนี่ย drop ทุกอย่างนะครับทุกอย่างเลยยากกว่าเดิมแบบน่าจะสองเท่าได้ทุกคนแบบ drop ยากกว่าเดิมไม่ใช่คูณสองง่ายขึ้นนะสองเท่านี่คือยากกว่าเดิมนะครับ แม่งเล่นทำให้เล่นยากนะครับ อันนี้น้ำวิ่งไม่ใช้นะผมใช้ว่ายามจำเป็นเพราะว่าเผื่อเวลาบอสไล่แล้วมันจนตัวจริงหรือว่าเจอคนนะฮะแต่คือไม่ค่อยเจอคนหรอกเพราะว่าช่วงนี้คนมันกลับไปเล่นหมด พี พี กับไอ ธรรมดาเหมือนเดิมนะครับโอ้ยโอ้ยบอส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  บอสไล่ผมยังวะ ยังปะ แต่ผมว่ามี skill แบบว่าวิ่งเงียบนะที่แบบว่าผีจะไม่ไล่อะระยะไกลๆอะ อันนี้คือใกล้ๆก็ไล่นะครับ พูดแล้วก็มาเลยปะนั่นไง โอ้เกือบโดนนะครับทุกคนเกือบโดน ตบทีนี่ผมไม่กลัวเลือดหรอกกลัวกลัวพิษจะพุ่งนะครับกลัวค่าพิษจะพุ่งอีกนะครับแบบว่าแก๊สติดแก๊สติดแก๊สเดี๋ยวพิษมันจะพุ่งอีกนะครับโอ้เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอนี่ก่อนเก็บอาหารก่อน มาเดี๋ยวขออนุญาตสัตว์บอสนะทุกคนตอนนี้นะฮะ เก็บไว้ทำไมวะกูเก็บไว้ทำไม กระสุนไม่มีกูเก็บไว้ทำไม แม่ง จะบ้าเลยทุกคนจังหวะนี้นะฮะก็ใบสารนะเตรียมกระสุนให้พร้อมเพราะว่าเรายิงชุดเดียวหายนะฮะฮึบ ไปฮะ แม่งโคตรจำกัดเลยของ นั่นไงเอาละมาแก้ขึ้นแจ้งเตือนคือติดแก๊สติดพิษเพิ่มนะครับ เป็นเรื่องเป็นราวกูอีกเป็นเรื่องเป็นราวกูอีก โอ้โห ผมติดพิษเพิ่มเลยนะครับคราวนี้ แม่งเอ้ย คนมันจะซวยเนาะนะครับ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวสุดท้ายนะทุกคน หมดนะฮะ หมดเกลี้ยงโหน้ำตาจะไหล ได้แม็ก พี เค เอ็ม มานะร้อยหนึ่งได้บอสหนึ่งตัวพอดีอะ แต่ประเด็นคืออะไม่มีไง พี เค เอ็ม อะนั่นแหละไม่มีนะครับ ให้แต่กระสุนมาปืนไม่ให้เวน แย่เลยแย่แย่ครับแย่เลย ส่วนปืนในครั้งที่ผมเก็บไปก่อนนะพวก เอ เค เพราะว่า เอ เค เนี่ยกระสุน เอ เค มันเจอง่ายนะครับส่วน พี เก้าสิบนี่ก็ มันเจอปะวะ พี เก้าสิบ โอ้ไฟฉาย drop เยอะมาก มีแบบว่าแลกของแบบเปอร์พวกเนี้ยเอาไปเป็นแบบอย่างอื่นได้ไหม ต้องการอะฮัลโหล โอ้โหท้อว่ะทุกคน ส่วนกล้องส่องไกลผมว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คือเราไม่ใช้ละเพราะว่าผมพกมาตอนนั้นรู้สึกว่ามันมีคนช่วงนั้นมันช่วงที่มีคนเล่นเยอะนะครับในโหมดนี้ แล้วเราเอากล้องไว้สองคน ผีมาวิ่งผีบักอะตรงนี้ ปั๊มฟรีไว้ปั๊มฟรี ดูดินี่ฆ่าผีไปขนาดนี้ไม่ drop ถ้าเป็นโหมด NewZ ปกตินี่ drop แล้วแป๊บเดียว drop นะฮะทั้งยาทั้งอะไร drop ง่ายง่ายแต่ผมว่าโหมดนี้ถือว่า ดี เอ็กซ์ drop ง่ายมากเลยหรือดวงดีไม่รู้ดิดูดิ ดี เอ็กซ์ กับ Painkiller เอ้ยกับ Painkiller แล้วก็ไอแอนติบอดีเนี่ยได้เยอะมากเลยงงมาก แต่ไอของที่กูต้องการในเข็มไม่มา ตอนนี้มันยังไม่ลดเลือดลดถือว่ายังดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์จะลด ประมาณสักเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้งมันน่าจะเริ่มลดเลือดแล้วนะครับทุกคน เลือดเริ่มลดอะเอาง่ายๆ ตอนนี้กงกล่องไม่ต้องมาได้ นั่นไง ขอไปขอกล่องกล่องไม่ให้ ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้อะกล่องไม่ให้กู ใช้เลยนะครับให้ผมเฉยเลย แม่งเอ้ย ของที่อยากได้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมด้วยความเร็วแสงนะผมโดดลงเลยกันปึ๊บ เลือดลดไม่เยอะเพราะว่าเรายาเยอะอยู่กลัวอะไรครับ เหลือๆครับเหลือๆทำเวลาทำเวลา ต้องรีบมาหา แต่ผมว่าได้แค่วิธีเดียวแล้วป่ะน่าจะหาจากผีป่ะ หาจากอื่นได้ยากป่ะ หาจากผีหาจากผี ทางเข้าทางไหนเนี่ยทางนี้ ต้องต้องรีบล่อผีแล้วก็ฆ่าผีนะครับ ให้เยอะที่สุด ดูดิยาโคตรเยอะเลยแต่ถ้าตายมาก็ไม่มีใครมาหาเราช่วงนี้คนไม่ค่อยเล่นหมดอีกแล้วนะผมว่าสบายแล้วเพราะว่า ไม่น่ามีใครมาฆ่าเราได้ เกือบโดนแม่งเลย ขนม drop เยอะเกินบางทีผมว่า แล้วผมกินขนมตอนนี้ผมก็ยังไม่เพิ่มเลือดนะเพราะว่า <laughs> skill ยังไม่ถึงขั้นนะครับ กินไปก็ไม่เพิ่มอยู่ดีนะครับ หรือว่าขนมมันกินไม่เพิ่มอยู่แล้ววะปกติมันเพิ่มพวกไอ้น้ำผลไม้ปะที่กินแล้วเพิ่ม เออน่าใช่ แย่จัดเลยตอนนี้ เฮ้ย Honey Badger ของดี drop อะ ส่วนลูกซอง Honey Badger แจ๋ว ถือว่าได้ของดีมานะครับทุกคน เก็บไว้ ตรงนี้มียาไหมถ้าไม่มีไม่เข้า ไม่ ไม่มี อันเนี้ย นี่มีกระสุนอุ้ย STANAG หกสิบนัด เจ๋งอย่างนี้เจ๋งครับอย่างนี้เจ๋ง ผมไม่มียาเลยวะ ใกล้แล้ววะทุกคน จุดผมอยู่ไม่ไกลแล้วนะฮะไฟฉาย drop เยอะเกินจริงนะผมว่ามันเวอร์ไปว่ะไฟฉายขนมเนี่ย แม่ง น่าเกลียด น่าเกลียดมาก จริงๆขนมยังพอเข้าใจเพราะมันใช้ได้เรื่อยแต่ไฟฉายเนี่ย แม่งใช้ทำไมหลายๆอันอ่ะมันถือมันเอาไปตีบวกได้ไหมเออตีบวกเยอะเหมือนเซิร์ฟอื่นได้ไหมเออ เหี้ย ตีบวกแล้วถึกแล้วแรงขึ้นนะเออน่าสนใจอยู่ ขอบคุณนะให้ครบกระป๋องหนึ่งนะตอนนี้ โคคาโคล่า อุ้ยคาตานะ สวยครับถือว่าของก็ก็ก็ดีครับทุกคนว่าเราเก็บไว้นะฮะเราเราเข้า safe ต้องถือว่าของเข้าคลังไป แม่ง ฟาร์มช่วงนี้คนเล่นเยอะเรามาฟาร์มไงแต่พอเราฟาร์มของเริ่มมีคนคนเริ่มเล่นหมดแล้วนะฮะหมดนี้ <laughs> คนบอกกลับไปหมดเดิมหมดแล้วตอนนี้ แม่งเอ้ย ไอยูน่าสงสารว่ะชีวิต ตอนที่ผมใส่เป่าอะไรอยู่วะ ไม่ใช่เป่านี้มันดีกว่าป่ะเป่าเนี้ย อลิสแพ็ก กี่สล็อตหกสิบกิโลอ๋อที่ผมใช้อยู่ดีกว่า โอเค อุ้ยกระสุน drop เออแต่ถ้ากระสุน drop อย่างเงี้ยไม่ไม่มีปัญหาเออแม่ง drop อะไรไฟฉายบ้าเปล่า ไปทุกคนเข้าข้างในนะเฮ้ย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 เอาแล้วทุกคนทุกคนเห็นเรื่องผมไหมครับ ลงไปเหลือเก้าสิบหกแล้วนะครับทางทางที่ไม่โดนผีตบใช่แล้วครับหมายความว่าไง พิษกูถึงยอดแล้วไง มันเก็บยอดกูแล้วมันเก็บดอกกูแล้วนะครับก็คือพิษผมจะตายเพราะพิษ เอาตัวรอดจากการติดพิษกู ไอซีก็ดีนะไอ้ตึกตรงเนี้ยเห็นไหมมันมีทางวิ่งเข้านะครับเพราะผมเล่นมาตั้งนานนะผมเออวิ่งไม่รู้ว่ามีทางออกเนี่ยผมวิ่งอ้อมเข้าทางปกติเหมือนเซิร์ฟแท้ที่เราเล่นในเซิร์ฟไทยอ่ะ แม่ง โหถ้าไม่ได้กูตายแน่เลยดูดิเมื่อกี้เพิ่งปั๊มไปร้อยอยู่ดิ ลงมาเลยเก้าแล้วเฮ้ยทำไมผีตายอ่ะ ติดพิษกูหรอหรือยังไง ผีตายเพราะอะไรอ่ะ เพราะแก๊สกูมันรุนแรงหรือยังไงฮาขี้เหรอ คืออะไรวะทำไมผีวิ่งมาแล้วมันตายเลยผมไม่ได้ฆ่ามันเมื่อกี้ ยังไงวะกูปล่อยฮาขี้เหรอหรือพิษกูมันรุนแรงเกินไปขนาดผีไม่รอดเงี้ยเหรอ เอาดี บ้านะ แม่งเมื่อกี้ผีผีอยู่ก็ตายนะครับตัวผู้ชาย วิ่งมาแล้วก็แอเลยเมื่อกี้ โอ้แม่ง ผมต้องตัวรอดกัดพิษให้ได้เลยนะครับทุกคนโอ้ชีวิต แต่มันถือว่าไหลช้าถ้าเป็นเซิร์ฟแท้ของไทยเนี่ยไอสมัย Infestation Thailand อะจำได้ไหมครับสมัยก่อนที่มันมี skill ยิงแล้วติดพิษอะโอ้โหเฮ้ยชิบหายแป๊บๆติดแป๊บๆติดแถมเรายิงยิ่งติดเยอะเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยนั่นคือเหนื่อย ออกได้ไหม ไม่ได้ แม่งเข้าทางเข้าทางตรงอยากออกทางลัดอีกกู สิบแปดแล้วครับตอนนี้ผมถ้าผมหาไม่เจอถึงว่าผมปล่อยตายทุกคนปล่อยตายแล้วเกิดใหม่วิ่งมาเอาของดีกว่าปะ แต่ดูก่อนผมว่ายาเราเยอะอยู่อะเสียแค่โอ้ยดีไงโอ้โหวัคซีนวัคซีนชึบอ่า ห่าเอ้ยได้แค่พยุงความเจ็บปวดนะครับปริยาลีพอดี ก็คือมันเป็นเข็มสีสีขาวนี่ต้องใช้ประมาณถ้าสีขาวติดเต็มหลอดเนี่ยใช้สามเข็มนะครับแต่อย่างเมื่อกี้ผมติดมาเกินครึ่งก็ต้องใช้สองเข็มนะแต่ถ้าเข็มทองอ่ะทีเดียวนะครับโอเคงั้นกูมีไฟแล้วนะครับรีบไปหาดีกว่าทุกคน รีบไปล่าต่อดีกว่าถือว่าตอนนี้คือเรากลับมาวนวนลูปที่ เลือดเราจะยังไม่ลดนะครับเพราะว่าเราได้เข็มมาบรรเทาอาการหนึ่งรอบนะครับ เฮ้ยคลิปนี้แม่งโคตรท้าทายตอนที่ว่าเราติดพิษมา เปิดคลิปมาพิษเราก็สามสิบกว่าๆสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วไงนะครับ เย้ย รีบเลยรีบเลยรีบเลย เดี๋ยวที่ไม่ท้อเดี๋ยวที่ไม่ปล่อยตายนะครับไม่ใช่ไม่ท้อท้อแหละแต่ดีที่ไม่ไม่ฆ่าตัวตายนะครับ แต่ผมไม่วิ่งไปหาผีนะผมจะวิ่งไปหาไก่ใหญ่เลยไม่ไม่วิ่งไปหาผมเอง น้ำเยอะจัดเลย ไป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 เฮ้ยมีปืน drop ชั้นข้างบนอย่างงี้ด้วยวะชั้นวางของข้างบนเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ ปืนปืนนี้เยอะว่ะต้องเก็บกระสุนนะทุกคนคูเกอร์นะ เยอะมากเลยแล้วก็ เอ็ม โฟร์ อีกนะครับ เอ็ม โฟร์ แจ๋ว ถอดกระสุนปุ๊บถอดกระสุนปุ๊บกระสุน G Max สิบสาม C สาม หก C นี่หว่า ตอนนี้อีกแล้วโอ้โห เยอะจัดเลยตอนนี้โอ้โหมีกระสุนอีกนะครับ โอเคตอนนี้บอสได้อีกประมาณสองตัวมาเหอะตอนนี้ไหวๆอะนะครับแบบเอ้ยตัวเดียวดิเพราะว่าเราไม่มีปืน จี สาม หก C พี เค เอ็ม เราไม่ได้กระสุนนะไม่มีปืนเนี่ยเลย มัน drop น่าเกลียดเกินไฟฉายเนี่ยอย่างที่บอกว่าขนมมันยังพอไม่น่าเกลียดเพราะว่ามันใช้กินได้เรื่อยไงเออสำหรับบางคนแบบอาจจะมี skill แต่ผมไม่รู้ว่าจะไม่ได้ว่า skill ของคนสาย skill เต็มเนี่ย กินมันจะบวกปะวะ แต่คือมันก็ยังดีอะเป็นของใช้แล้วหมดไปอะแต่ปืนเนี่ยมึงจะมีอะไรนักหนาเนี่ยแม่งกูใช้แล้วไม่หมดทันทีเนี่ยเอ้ยไฟฉายอะแม่ง ให้เยอะซะด้วยเลยขยันให้ด้วยนะไฟฉาย ห้องนี้จะมีอะไรวะไม่ไม่เคยเข้าเลยห้องนี้ มันดูเหมือนไม่ค่อยมีของเลยวะไม่ใช่เหมือนไม่ค่อยมีมันไม่มีเลยนะครับทุกคน เฮ้ยเป็นไรวิ่งไม่ออกโหห้องเมื่อกี้บักแล้วทุกคน เมื่อกี้ผมวิ่งไม่ออกเห็นไหมเมื่อกี้แต่พอออกห้องมาแล้วหายนะงงว่ะ หรือกูปิงขึ้นก็ไม่ใช่นะ ผมปิงขึ้นก็ไม่ใช่ ผมนี่โล่งเลยไม่ต้องแวะนะเดี๋ยวขึ้นบนนี้เสร็จแล้วเราวิ่งไปกลางฝูงฝูงชนนะฝูงผีนะไม่ใช่ฝูงชน ถ้าจะดีจะดีมากถ้าตรงนี้มีพ่อค้าขายของอะเนาะ แต่แต่ไม่ใช่ safe zone ไม่น่ามีครับ ถ้ามีก็โกงเกินนะไหนเห็นไหมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันเห็นไหมล่ะ โอ้ น้องเอายายาเข็มหนึ่งน้อง บอยหายบอยหายบอยโอ้โหพนักงานไม่มาเลยแขกเต็มเลยเนี่ย แม่งเอ้ย ไปกันต่อทุกคนไปกันต่อ ไปทุกคนออกครับ ไม่ได้ออกเกม <laughs> ออกแบบออกแบบเพราะว่ามัน มันทำอะไรไม่ได้อะทุกคนคือรอความตายอะฮะ เหมือนได้มามันยื้อมาอีกนิดนึงอะทุกคนยื้อมาอีกนิดนึง นิดนึงยื้อ นะครับมา อยากรถสักคันเดี๋ยวผมจะวิ่งไปหน้าเมืองนะครับแต่ก่อนจะไปหน้าเมืองขอผ่าผ่าวงล้อมตรงนี้นะครับทุกคน โอ้ยแอนติบอดีนะจริงๆนะแอนติบอดี กับไอ้เปรตนั่นชื่ออะไรนะไอแอนติบอดี painkiller ดี เอ็กซ์ เนี่ยยาทั้งหลายเนี่ยแม่ง drop เยอะกว่าเข็มอีกอะเข็มขาวๆที่ปกติถ้าเป็นเซฟปกตินี่ drop โคตรกี่โคตรเกลือแบบว่า drop เป็นขนมเลยนะถ้าเป็นเซฟปกติอะ ถูมัดไฮอีกหนักเต็ม มันทิ้ง เอ็ม โฟร์ ไปแค่บอกดีกว่าว่าเราอย่างที่บอกแม่งเก็บของไว้เล่นกับคนกะว่าจะเข้าคลังแต่ทุกวันนี้ไม่ได้เข้าคลังจนคนเลิกเล่นโหมดนี้ไปแล้วเนี่ยไปเล่น คนกลับไปเล่นโหมดธรรมดากับโหมดไอ พี พี หมดแล้วนะฮะทุกคน เออแต่ผมว่ายิงไกลๆอ่ะมันก็เราก็ไม่เห็นดีกว่าว่าของมัน drop อะไรแต่ผมมาเพื่อที่จะว่ายิงล่อผีนะแล้วก็ดูแบบว่ายังไงอะ ถ้าผีมาเยอะแต่เราไม่เห็นของเลย ข้อเสียนะครับ หมดละ เฮ้ย โอเค อันนี้ไม่ติดพิษนะนี่แค่เลือดไหล อันนี้แค่เลือดไหล ไม่มีปัญหา ต้องไปหน้าเมืองจริงทุกคน วนลูปกลับไปหน้าเมืองนะเพราะว่าอย่างน้อยไปได้ลุ้นเจอรถนะครับ โอ้ยชีวิตน่าสงสารว่ะ แต่ถ้ามีรถนี่คือยังไงก็สบายอ่ะเผื่อๆถ้ามีรถผมไม่ต้องขับกลับเมืองนะผมผมแค่แบบว่า บีบแตรเรียกผีมาลุมผมอะ มาลุมถึงผมอะ จริงป่ะ เฟี้ยวๆไปนะ เอ้ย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 เข็มเข็มเข็มทองทุกคนกูรอดแล้วโอ้โหทุกคนคลิปนี้ยังกระหนังนะครับพระเอกแต่ตอนจบโอ้โหดีเมื่อกี้เห็นไหม ขึ้นว่าอะไรอะเอาเลือดไหลโอเคมาแล้วครับเข็มทองครับขออนุญาตใช้เลยละกันชึบโอเค หลังจากนี้ก็ระวังอย่าให้มันติดตบอีกนะฮะทุกคนไม่ว่าจะผีใหญ่ผีเล็กนะฮะ ผีเล็กก็ติดยากหน่อยแต่ถ้าถ้าติดก็คือซวยนะครับแต่ผีใหญ่เนี่ย ติดง่ายนะไอ้บอสอะแต่ตอนนี้บอสเราโดนระบาดนะฮะทุกคนมานี่ก็ฟาร์มชิวๆนะทุกคนเพราะว่าเราโอ้คือ นั่นไงเนี่ยมันก็เป็นใช่อย่างเงี้ยมัวแต่คุยนะ จะบอกว่าเราฟาร์มชิวๆเพราะว่าเราไม่ติดพิษนะครับแต่ก็จะปล่อยอย่างเมื่อกี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนตีเดี๋ยวติดอีกนะครับเวน แม่ง ไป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  ของคราวนี้น่าจะรีนะครับทุกคนโหเอา เราตลอดได้ทุกคนคลิปนี้ผมถือว่า quest success นะครับหลังจากตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ผมติดพิษมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงสี่กุมภานะ วันเกิดผมอะช่วงวาเลนไทน์อะ <laughs> อุ้ย อาร์ พี เค กระสุนร้อย เก็บไปได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องทิ้งต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่าง อืม เขียให้เลือกต้องทิ้งปืน เอ็ม สิบหก หรอวะเพราะ เอ็ม โฟร์ มันของง่ายกว่าถึงมันจะมันจะมันจะเบากว่าก็เถอะนะครับ แจ๋วโหนี่คือซัดบอสได้สามตัวตอนนี้นอนเหนาะนะครับใครจะมาก็มาบอสตอนนี้ไม่หวั่นนะฮะไม่หวั่นมามาก บอสไม่กลัวกลัวติดพิษมากกว่านะครับ ใครก็ได้ตีกูจะติดพิษอ่า level up นะครับยี่สิบเจ็ดล้านเล่นไปตั้งนานไอ้ที่คนอื่นเขาไปสองสามร้อยละไปเก้าร้อยละเป็นพันละ เวลกูนี่ไม่ถึงไหนเลยนะ โอ้ทุกคนมันมันมีความสุขมากเลย จริงๆพูดตรงเลยว่าที่ผมไม่อยากลงมาโหมดเซิร์ฟเวอร์ก่อนแล้วเนี่ยที่จะตัดติดพิษไปเพราะว่าขี้เกียจหาเข็มมาหาแล้วมันท้อนะเว้ย แต่วันนี้คือแบบว่าสบายละ เป็นไทยแล้วนะครับอย่างที่บอกเป็นไทยแล้ว ข้างหน้ามีรถ drop ไหมอะ พุชชุบพุชชุบพุชชุบ โอ้โหโดดจังเซียนเนี่ยตกมาไม่เจ็บอ่ะทุกคนตกมาไม่เจ็บ แล้วคราวนี้มัน ทรงเหมือนเราขับได้เลยแต่มันเป็นวางของนิวซีนะ วางเพิ่มของเขาเอง ว่าน้ำผมพอดีกว่าน้ำเยอะไปแล้วนะครับเพราะเมื่อกี้ตอนแรกเก็บมันอยู่แต่น้ำหนักไงอย่างที่บอกว่าชินกับเซิร์ฟเถื่อนไงเซิร์ฟเถื่อนน้ำมันน้ำหนักมันจำกัดไงทุกคนแต่มาเซิร์ฟนี้น้ำหนักมันจำกัดช่องผมว่างแต่เก็บปืนเมื่อกี้ไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักมันเต็มนะครับ เดี๋ยวไปโซนหน้าเมืองเขาหน่อยทุกคน แต่หน้าเมืองของ NewZ แบบ survival กับแบบธรรมดาอู้เดี๋ยวดูดิพองี้ดอกมารัวๆเลยทุกคน ต้องเก็บไว้นะครับต้องเก็บไว้ต้องเก็บไว้ จะบอกว่า NewZ ธรรมดาเนี่ย map มันไม่เป็นอย่างนี้นะเว้ยมันจะมีตรงนี้มันจะมีอะไรวางเต็มไปหมดเลยคอนเทนเนอร์ให้วิ่งเราวิ่งหลบเข้าได้แต่พอเป็น survival เนี่ย ไม่มีเลยนะครับทุกคน แล้วก็เหมือนจะไม่มีรถด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอไปนี่ปิดก่อนก่อนจากเดี๋ยวผมขอไปเนี่ยหรอกตรงนี้ผมผมไม่เคยแวะเลยเฮ้ย เฮีย ตกลงก่อนไหมใครจะคุยใครจะลิ้นน่ะแม่ง ลิ้นก็จะพูดปากก็จะคุย แย่งกันคุยแย่งกันพูดนะฮะไม่ต้องรีบ พืชไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ ไม่ใช่พูดจะพืชนะครับ รถก็ไม่ drop นะผมจะลงออกแถวนี้ไว้ดีกว่าเพราะว่าเผื่อกลับมาเนี่ยรอบหน้าแล้วรถมัน drop เนี่ยแล้วก็หวานเนียบนะครับ หวานเนียบหวานเนียบ เดี๋ยวออกไปสร้าง clan ดีกว่ามั้งเหมือนว่าสร้าง clan อยู่คนเดียวอะเพราะว่าเอาไปกดยึดธงพวกแม่งอะนะครับ <laughs> กดยึดธง เราไม่มี clan แต่กดยึดธงไม่ได้ตอนนี้นะครับ กดยึดธงแกล้งพวกเจ้าเจ้าถิ่นเล่นดิมีแต่ clan ไอ้ไอ้คนจีนอะดูดิ clan แดงอะ ขายไม่รู้ก็ว่างขยันมากดทั้ง map นะ ขยันเกินนะว่างเกินนะครับ เกือบละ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  อันนี้แบบให้เต็มไว้ก่อนนะเต็มร้อย อะไรอะ Cougar pistol โอ้ปืนพกเมื่อกี้ Cougar เก็บเก็บไว้ก็ได้ทุกคน ปืนพกขาวนะครับ เผื่อเราเจอปืนพกขาวอีกก็ยิงล่อผีนะครับ โอ้แม่งเลยแต่ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้ยา จากรถพึ่งพาได้จริงรถพยาบาล แต่จะพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกหรอกเพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่ที่ติดพิษมาเนี่ยหาตั้งนานไม่เจอเลยนะ ตั้งแต่ฟาร์มมาดีกว่า ถ้ามีผมคงเก็บไว้ตัวตลอดผมไม่ทิ้งอยู่นะเข็มยากันนะมันจำเป็นไหม มาดิ area นี้มีอะไรเอ่ย area นี้ ไม่เคยเห็นเลยมันตึก ถ้าบอกว่าตึกนี้เข้าไม่ได้นี่เข้ามาเสียเปล่านั่นเนี่ยตึกเนี้ย ว่าใช่ ที่ตรงนี้ไม่มีอะไรนี่หว่าแม่ง เออพอเห็นรถถังแล้วอยากให้ WarZ มีรถถังไงครับยิงกันเองเลยว่ะมันน่าดูเลย World of Tanks โอ้โซนนี้โซนง่อยนี่หว่า คือเข้าไม่ได้นะครับ แต่ถือว่าอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะมาขึ้นที่สูงไว้ไงแล้วเราก็รอคลิปหน้าแล้วก็มาขึ้นรถไง หวานเจี๊ยบอะ เอาละเริ่มเริ่มมีของสิ้นคิดมาอย่างอย่างหนึ่งแล้วนะครับคน มันมาทำไมหน้ากาก แม่ง หมวกจะมีค่ากว่าอีก drop เป็นหน้ากากให้กูเวน โอ้ตอนแรกผมเลือกคนที่มันมีสองคนเว้ยพอผมลงมาคนสองคนแม่งออกไปหมดเลยโอ้ไม่ตื่นเต้นเลย อุตส่าห์ทำของมาอยากบวกคนน่ะ นี่ดูดิผมขนาดผมติดพิษอยู่ผมยังลงหาเซฟที่มีคนน่ะ เพื่อที่อยากจะบวกคนน่ะผมผมอยากไฟแค่ไหนอะ แม่ง ตอนที่เขาเล่นๆกันเยอะๆหมดเซิร์ฟเวอร์นานทีจะเจออย่างนั้น เราก็ยังแบบฟาร์มของอยู่พอของผมเริ่มมีแม่งไปกันหมดแล้ว กลับไปหมดเดิมกันอีก แบ่งอารมณ์ไม่ทันแล้วนี่ เฮ้ย ได้ของนะสักครู่หนึ่ง ว้าสดชื่น ไปกันต่อนะครับไปกันต่อรถลุงเบน ปูแม็กปูแม็ก โอ้ยเห็นใช่ไหมครับขวามือเมื่อกี้ จี สามหกศูนย์นะฮะ ของดูของดีโอ้ย ฟาร์มาส เป็นเรื่องเป็นราว กูบอกเลยว่าเป็นเรื่องเป็นราวตอนนี้ เจอต้องต้องต้องเลือกว่ะ ของดีๆนะทุกคน โอ้ยฐานลับจากบ้านเล็กนะฮะ อยากกลับเมืองเลยว่ะ ตอนนี้คือแบบ ดูดีดูดีฟาร์มาสนะครับเดี๋ยวต้องทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ทิ้งอะไรดีวะน้ำหนักมันเต็มอะทุกคน น้ำหนักมันเต็มอะ เชี่ยฟาร์มาสฟาร์มาสฟาร์มาส อันนี้ทิ้งไม่ได้นะครับ สกาก็ไว้ยิงไกลดีอ่ะเออชุดชุดเกาะไหมเออทิ้งเกาะ เก็บปืนได้ไหมเก็บปืน เออแล้วผมได้ฟาร์มาสไงทุกคนแล้วผมได้ฟาร์มาสแบบตึงๆนะครับนี่ใส่ไซเลนพร้อม วันนี้วันนี้ ของดีของดีของดี มาแล้วไงแล้วปิดท้ายแบบหวานๆโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะทุกคนแบบ ถือว่าจบสวยนะคลิปนี้แบบว่า หายจากพิษไม่พอกลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่กับปืนกระบอกใหม่ก็คือฟาร์มาสของเรานั่นเองนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับใน WarZ Serve NewZ นะครับหรือเซิร์ฟแท้นะฮะ Infestation The NewZ คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับทุกคนอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยว ผมอาจจะเล่นโหมดนี้อีกสักแป๊บนึงเพราะว่าคนกำลังมีของแล้วผมจะจะมีสักคลิปหนึ่งอะผมจะพยายามล่าหาฆ่าแต่คนนะดูว่าจะเจอไหมแต่ถ้าจะไม่เจอจริงๆอะ คงก็ต้องเลิกเล่นโหมดนี้แล้วกลับไปหาโหมดธรรมดาฟาร์มโหมดธรรมดายังเจอคนมากกว่าเคยเห็นใช่ไหมที่ผมฟาร์มแล้วเก็บ snipe ได้แล้วเจอคนได้สาวกระบอกอะยิง snipe ยิงบิ่มอะเออนะครับน่าจะอย่างนั้นแต่จะรอดูก่อนสักคลิปหนึ่งว่ามันจะมีคนอยู่ไหมทุกคนโอเคสำหรับวันนี้คงขอจากเท่านี้ก็อิ่มๆทุกคนแถมแก้ยาด้วยทุกคนวันนี้ไปละเจอคลิปหน้าขอบคุณครับ